สวัสดีครับ ฟังเพลินคลิปนี้จะพูดถึงเรื่อง รถรุ่นบก.เนี่ยแหละครับ เจ้า Sport Rider 3.0 d4d นะครับส่วนรุ่นอื่นนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะไม่เคยขับ ว่าจะเป็นรุ่น 5L หรือจะเป็นรุ่น 1KZ นะครับว่าจะมีปัญหาเดียวกับเจ้าตัว Sport Rider 3.0 d4d เกียร์ auto หรือเปล่านะครับ รถรุ่นนี้นะครับในภาพนี้เป็นเส้นทางจากห้วยโกนนะครับจังหวัดน่านไปหลวงพระบาง150กิโลเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เหินขึ้นเขาตลอดครับ นะครับเหินขึ้นเขาตลอดพูดง่ายๆเส้นทางนี้นะครับ ถ้ารถอัตราเร่งไม่ดีนะครับอัตราทดเฟืองท้ายนะครับไม่พอปัญหาก็คือหมดแรงคาเนิน รถบก.เองก็ใช้ Sport Rider นะครับผมก็เลยคิดว่าจะเอาคลิปนี้มาให้สำหรับผู้ที่ เล่น Sport Rider 3.0 นะครับ D4D Gear Auto ดูนะครับ อัตราทดเฟืองท้ายของมันมีประมาณ 3.7 นะครับอัตราทดเดือยหมูนะครับใบสีนะครับหรือใบสีเดือยหมูไม่รู้ว่าจำสับสนกันเรื่อยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ 11.4 เดี๋ยว 11.4 เท่าไหร่นะครับชอบจำสับสนกับคาริเบียนเรื่อยเลยนะครับ 11.41 นะครับ เพราะฉะนั้นเฟืองท้ายทดไม่เยอะนะครับทดไม่เยอะเบอร์ไม่ใหญ่นะครับประกอบกับเป็นเกียร์ auto นะครับรุ่นนี้ แรงบิดจะมาที่ 2,000 รอบนะครับ เทอร์โบ boost อยู่ที่ประมาณไม่ถึงประมาณ1บาร์นะครับประมาณ1บาร์ นะครับ1บาร์ก็ ไม่เยอะเกินไปนะครับปัญหาคือเวลาผมขับเมื่อก่อนผมก็ซื้อมาใหม่ๆก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ไปคาเนินอยู่ที่แถวม่อนแจ่มเนี่ยนะครับที่เชียงใหม่ พอไปคาเนินปุ๊บจะเข้าเกียร์ D ขึ้นไปขึ้นไม่ได้ครับ ปรับมาที่เกียร์ L L ก็ไม่มีแรงครับผมนะครับขึ้นไม่ได้เลยครับมันคาเนิน เพราะรอบมันยังไม่ถึง 2,000 นะครับมันจะมาค้างๆอยู่แถวประมาณ 1,600 1,700 นะครับแล้วก็จะแทบจะหมดแรงนะครับถ้าชันมากนะครับถ้าจอดคาเนินเลยนะครับไม่ได้มีแรงส่งมานะครับไปไม่เป็นเลยครับ นะครับจะเป็น 2S 4S นะครับไปไม่เป็นเลยครับ นะครับก็ต้องมาใช้4 สโลขึ้นนะครับปัญหาตรงนั้นก็ทำให้เรารู้ละศักยภาพรถเราเวลาไปดอยนะครับต้องทำยังไงนะครับมันต้องมีแรงส่งมาขับนะครับ ก็ทำการปรุงแต่งพยายามหากรองนะครับ ตอนนั้นก็เล่นกรองนะครับหากรองมาใส่นะครับ ต่อมาก็ มาจัดการในเรื่องของการใช้ เทอร์โบนะครับเปลี่ยนเทอร์โบมาใช้ของ D-Max 3,000 โอเค boost ได้ดีขึ้นนะครับแรงขึ้นแต่มันก็ไม่จบนะครับถามว่าใช้เทอร์โบดีไหมนะครับดีครับถ้ารถรุ่นนี้นะครับเปลี่ยนเทอร์โบมาเป็น D-Max นะครับ 3,000 นะครับ boost เดิมๆเลยนะครับก็จะมาแรงขึ้นนะครับขับสนุกขึ้นนะครับแต่รอบก็ยังไม่ได้มาเร็ว นะครับเหมือนเดิมนะครับปัญหาคือ คาเนินและเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะครับในภาพนี้ก็เหมือนกับส่งมาแล้วก็ ไม่พอนะครับอาจจะมีเรื่องน้ำหนักรถเข้ามาด้วยน้ำหนักรถสัมภาระคนที่นั่งนะครับถ้านั่ง4มามันก็ไม่เหมือนนั่ง1นั่ง2นะครับถ้านั่ง4มาอย่าลืมนะครับสัมภาระก็มี4คนด้วยนะครับขนมาเยอะนะครับพอขึ้นเขาปุ๊บปัญหาก็เกิดนะครับปัญหาก็เกิดคือถ้าส่งมาไม่ดีเหวี่ยงไม่ดีนะครับการเหวี่ยงไม่ดีคือ ไม่กล้าเหวี่ยงมากนะครับถ้าผ่านโค้งมาไม่กล้าเหวี่ยงมากปุ๊บนะครับเพราะอะไรช่วงล่างถ้าช่วงล่างไม่ได้ปรุงแต่งมานะครับเหวี่ยงแรงก็ไม่ไหววิวนะครับ ก็ต้องทำช่วงล่างมานะครับถึงจะเหวี่ยงเข้าโค้ง ได้รุนแรงนะครับเพื่อจะส่งขึ้นเนินต่อแล้วเนินมันไม่ใช่นิดเดียวนะครับมันเนินต่อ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 เนินขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะครับและยิ่งถ้าสมมติไปขับตามรถคันข้างหน้าที่เขามี เบรกเข้าโค้งนะครับแล้วเราอยู่ในกึ่งๆที่จะแซงเขาได้แล้วก็แซงเขาไม่ได้นะครับปัญหาจะเกิดทันทีเลยครับก็คือเราต้องยกคันเร่งนะครับ เราต้องยกคันเร่งนะครับปัญหานี้จะหมดไปถ้ารถคันข้างหน้านะครับ ไม่มีนะครับถ้ารถคันข้างหน้ามีปุ๊บเราต้องไปเผลอแตะเบรกลดความเร็วหน่อยนะครับแรงเหวี่ยงมันก็ลดน้อยลงแล้วเอาแล้วนะเกิดขึ้นกับเราทันทีนะครับแล้วถ้าจังหวะนั้นนะครับ จากเชน3มาเชน2ปุ๊บแล้วไม่ดึงมา L นะฮะ2เอาไม่อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าไม่ดึงมา L ในจังหวะฉับพลันเลยนะครับไม่พอ นะครับไม่พอเพราะฉะนั้น Sport Rider รุ่นนี้นะครับ จะมีปัญหานะครับเรื่องอัตราทดเฟืองท้ายกับแรงนะครับมันก็มีวิธีการแก้นะครับอย่างของบก.นี้จบไปเรียบร้อยนะครับก็ไปแก้นะครับถ้าคุณขับรถรุ่นนี้อยู่คนที่อยู่ ผมเห็นคนซื้อ Sport Rider รุ่นนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับผมก็ยินดีนะครับที่จะให้รู้ข้อด้อยนะครับเวลาคุณซื้อแล้วคุณอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรอยู่บนภาคกลางไม่เห็นผลอะไรพอคุณมาขึ้นภาคเหนือคุณไปแม่ฮ่องสอนคุณไปเชียงรายคุณไปน่านนะครับแล้วคุณไปเจอโค้งแคบติดพันหักศอกนะครับยิ่งไปแม่กำปองได้เลยนะครับแม่กำปองไปกิ่วฝิ่น นะครับบอกได้เลยหมด นะครับหมดครับหมด นะครับคุณขึ้นด้วย 2S ไม่พอแน่นอนนะครับหมดครับวิธีการจะไม่ให้ไม่หมดต้องขึ้น4โลเลยนะครับเพราะอะไรครับถ้าแรงเหวี่ยงมันเหวี่ยงมาปุ๊บนะครับแล้วไปเจอรถขาลงเนินเจอหักศอกพอดีนะครับแล้วคุณต้องหยุดเบรกไปต่อไม่เป็นเลยครับนะครับเฟืองท้ายมันเล็กนะครับมันเล็กไปต่อไม่ได้ นะครับ ผมตอนนั้นไปก็ตาแตกเหมือนกันนะครับแม่กำปองขึ้นไปกิ่วฟินนะครับขับขึ้นไปปุ๊บหมดครับโอ้โหหมดดีว่ามันมี slow เนาะ <laughs> มันมีเกียร์ slow หมดก็เดินด้วยเกียร์ slow ขึ้นไปนะครับ แต่เกียร์ slow ก็อย่างว่าแหละครับนะครับพอเจอโค้งหักศอกนะครับไม่พอครับต้องมีถอย1เกียร์ถอยแล้วถอยนี้ต้องระวังนะครับอันนี้คือข้อเสียจุดนี้แต่ปัจจุบันนี้ข้อผมก็ปรุงแต่งไปเยอะนะครับผมก็มีสูตรนะครับถ้าทุกท่านจะทำคุณไม่จำเป็นต้องไปใส่เทอร์โบดีแม็กนะครับ คุณไม่จำเป็นแต่ถ้าคุณไม่อยากจะใส่กล่องพ่วงกล่องนะครับมันก็มีสูตรอย่างนี้ครับอย่างของผมนี่นะครับผมพ่วงกล่องนะครับเป็นกล่อง ECU Shop Super 4นะครับแล้วก็คันเร่งไฟฟ้า นะครับ boost speed นะครับรุ่น Super 4 ผมเป็นรุ่นแรกนะครับตัดต่อสายไฟนะครับก็ใช้ได้ดีทีเดียวทำให้รอบจาก1,000รอบไป 2,000 รอบเนี่ยกดปุ๊บปื๊ดเข็มวัดรอบนี่ขึ้นเร็วมากฟืดไปถึง 2,000 เลยพอ 2,000 ปุ๊บแรงบิดมาแล้ว นะครับแล้วผมก็มีการไปจูนใหม่นะครับโดย KS Racing นะครับโดยคุณสิงห์นะครับเพื่อจะหาจุดนะครับที่มันแรงนะครับพอมันหาจุดแรงปุ๊บก็คือผมก็จะได้อยู่ที่ 1,900 กว่ารอบ นะครับ พูดง่ายๆผมจูนแรงบิดผมไม่ค่อยสนใจแรงม้าเท่าไหร่แต่ก็ได้ภาพรวมมาแรงบิดเพิ่มขึ้นแรงม้าลงพื้น อยู่ที่140แรงม้านะครับทุกวันนี้ก็ใช้กรอง นะครับ กรองก็เป็นกรองผ้านะครับแล้วก็กรองที่ ลมทะลุทะลวงได้มากขึ้นแล้วก็พ่นน้ำยาวนะครับแล้วก็ใช้เทอร์โบของ D-Max นะครับแต่จริงๆเทอร์โบเดิม ถ้ายังไม่เสียอะไรก็ใช้เทอร์โบเดิมไปนะครับแล้วไปให้กล่อง มันเป็นตัว boost ไปนะครับถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าท่านไม่ต้องการยุ่งอะไรเลยนะครับ ท่านต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับส่วนใหญ่เขาก็แนะนำให้เปลี่ยนเฟืองท้ายกันนะครับไปหาเฟืองท้ายที่พอหารออกมาโดยหมูฟันใบสีแล้วให้อัตราทดมันเป็น4กว่าๆนะครับไม่ใช่ 3.7 มันก็จะขับทางดอยได้ดี นะครับขึ้นดอยได้ดีแต่ข้อเสียคือทางเรียบครับ นะครับทางเรียบรอบจะสูงทุกวันนี้ผมเวลาขับทางไกลนะครับสำหรับเจ้า Sport Rider เนี่ยผม ทางเรียบผม นะครับ รอบ120ก็อยู่ที่ 2,200 รอบนะความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 2,200 รอบนะครับ ถ้ายางเดิมติดรถมันเลยเนี่ยนะครับไซส์มันจะ255นะครับ สูงเท่าไหร่ไม่รู้แต่มันเป็นยางติดรถอะไซส์255ไอ้ตัวนี้โอเคอัตราเร่งดีผมเคยทำได้ถึง170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ปัจจุบันผมก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นยาง mud terrain แล้วนะครับความเร็วทางเรียบเดี๋ยวนี้ผมก็120ก็พอละนะครับวันไหนคึกคักหน่อยก็130 140นะครับแต่มันจะกินน้ำมันเพราะผมใช้เดี๋ยวนี้ผมใช้ยาง mud terrain ละแต่ที่บ้านก็มีหลายหลายชุดนะครับก็เปลี่ยนเป็นยางAT ก็มีนะครับ ขออภัยครับรปภ.บ้านบก.เยอะไปหน่อยนะครับก็ลายล้อมไปด้วยรปภ. 4ขา นะครับ ล้วนแต่ดุดันทั้งนั้นนะครับใครผ่านหน้าบ้านมันก็จะแยกเขี้ยวไว้หมดนะครับ วันไหนถ้ามันกัดเจ้าของมันนี่น่าดูเหมือนกัน <laughs> อ่ะเล่าต่อนะครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ เล่นรุ่นนี้นะครับรถรุ่นนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมนะผมชอบทรงสวยนะครับทรงสวยนะครับแต่มันมีข้อเสียของมันอยู่นะครับข้อดีคือทรงเพียวบางยาวราคาไม่แรงวันนี้หาจับต้องได้ที่ประมาณ 250,000 น่าจะจับต้องได้แล้วผมซื้อมา 300,000 เมื่อ6ปี7ปีที่แล้วราคาล่วงไป 50,000 นี่ถือว่าล่วงนิดเดียวเองนะครับใช้ได้นะครับถ้าจะมาเล่นนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 3,000 จะเป็นเกียร์ auto นะครับ d4d เครื่องรหัส 1KD นะครับ125 แรงม้าตามเบอร์ชัวร์นะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 2,500 นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับถ้าจะซื้อแนะนำนะครับก็ซื้อ 4 Win ไปเลยนะครับ ราคากำลังสวยนะครับอัตราการบริโภคนะครับประมาณ10 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับ คุณใส่ยางเล็กยางใหญ่นะครับคุณถ้าใส่ยางประมาณ265 70 R16 ก็เพียงพอนะครับตัวนี้แม็ก15นะครับแม็ก15คุณเก็บแม็กไว้นะครับแม็กกำลังสวยใช้ได้นะครับแล้วเวลาคุณใส่ยางเนี่ยใส่เบอร์31ออฟโรดนะครับยางมันก็จะหนานะครับไปออฟโรดได้ดีนะครับดีกว่าแม็ก16ด้วย นะครับ ส่วนไอ้เรื่องปัญหาเนี่ยมันก็คือ ในเรื่องของเฟืองนะครับคนก็เป็นไอ้ เรื่องทดเฟืองนะครับแต่ถ้าไม่ทดเฟืองก็สูตรบก.ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่ต้องการไปยุ่งกับกล่องเลยนะครับก็คงต้องไปจัดการเรื่องเทอร์โบ D-Max เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 12,000 เองนะครับเบิกห้างอีซูซุนะฮะ นะครับราคาประมาณนี้นะครับเป็นเทอร์โบที่พิมพ์นิยมที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับแต่ถ้าเทอร์โบตัวนี้นะครับถ้าไปเบิกโตโยต้าผมไปถามมาแล้วนะครับ 47,000 นะครับยังไม่ VAT นะครับ ผมไปเจอเทอร์โบ D-Max นะครับยังไม่ได้ลดนะ 12,000 เนี่ยนะครับถ้าลดแล้วนะครับถ้ามีรหัสพนักงานหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีรหัสลดได้อีก 10% 15% นะครับลดได้อีกนะครับก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณสัก หมื่นนะครับประมาณหมื่นถ้วนนะได้ของใหม่เบิกห้างเลยแต่ว่าต้องแปลงหน้าแปลนนิดนึงไม่ยากนะครับร้านท่อไอเสียแปลงให้ได้นะครับน็อตรูไม่ตรงกันแค่นั้นนะครับก็ประกบทำให้น็อตรูมันตรงกัน ก็จบได้แรงขึ้นโดยที่ไม่ต้องยุ่งนะครับ กับกล่องกับอะไรก็ขับสนุกขึ้นนะครับสำหรับการใช้นะครับไอ้เจ้า นะครับเทอร์โบ D-Max นะครับแต่ถ้าอยากจะเป็นพ่วงกล่องก็จบนะครับพ่วงกล่องก็จบผมก็ ECU Shop นะครับ Super 4 รุ่นเก่าแต่ต่อสายไฟนะครับ แล้วแต่คุณจะเล่นสูตรไหน เอาเป็นว่าถ้าคุณขับคันนี้นะครับแล้วคุณขึ้นดอยลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ทางในสปป.ลาวนะครับเหินขึ้นจากห้วยโกนนะครับขึ้นไป ผมจำชื่อภูไม่ได้แล้วนะภูอะไรนะครับแล้วก็ไปหลวงพระบางมาทั้งขึ้นเขานะครับเป็น100 โลนะครับช่วงขึ้นเขาต้องชูดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาสูงด้วยนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ ราวประมาณสักเกือบ 1,900 นะครับ เมตรจากระดับน้ำทะเล นะครับ ถ้าเตรียมตัวมาไม่ดีรถช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็นั่นนะครับความร้อนขึ้นกันหมดนะครับแต่ถ้ารถดีนะครับความร้อนก็ไม่ขึ้น นะ คือรถรุ่นนี้นะครับข้อเสียคือเวลาขับอย่าไปจี้ท้ายรถคันข้างหน้านะครับหรือต้องทิ้งระยะไว้บ้างนะครับเพราะว่าถ้ารถคันข้างหน้าเขาเบรกนะครับเราก็เสียจังหวะ นะแล้วก็ถ้าไม่ต้องการใส่ยางใหญ่โตอะไรนะครับ ยางเดิมผมว่าใช้ได้ละนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอันหนึ่งครับต้องเรียนรู้ไว้ลงเขา นะครับในเมื่อนะครับทางเรียบมันทำความเร็วได้ดีอัตราทด 3.7 อัตราทด 3.7 เนี่ยนะครับลงเขาเร็วเร็วมาก นะครับพอเร็วมากปุ๊บคุณจะต้องไปดูแลเรื่องผ้าเบรกข้างหน้าให้ดีนะครับคุณอย่าใช้ผ้าเบรกคุณต้อง ตอนนี้ผมมาใช้กูไก่นะครับของยี่ห้อกูไก่ใช้ได้เลย นะครับผ้าเบรกดีนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกผมเปลี่ยนมาใช้ดอท4นะครับผ้าเบรกผมใช้มาของกูไก่โอเคเลยตอนนี้นะครับแต่คุณยังต้องใช้วิธีการ ลดเกียร์ด้วยนะครับเกียร์2นะครับถ้าลงเขายาวๆต้องเกียร์2และมีบางจังหวะต้องมาเกียร์ L นะครับเกียร์ L ข้อนี้มีข้อเสียนะมีข้อเสียนะครับถ้ารอบมันถึงมันเบิ้ล นะครับมันอาจจะไม่เบิ้ลแต่เฟืองมันน้อยนะครับเฟืองมัน 3.7 อ่ะมันลงเขาเร็วพอลงเขาเร็วเราก็จะเบรกเยอะผมเนี่ยเมื่อก่อนนี่ก็ซื้อมาใหม่ๆเกือบตายเขาให้คันนี้นะครับที่ ห้วยน้ำดังลงมานะครับเชียงใหม่เนี่ยนะครับเบรกหมดครับเบรกไหมครับโอ้โหเบรกหน้าสัมผัสเป็นศูนย์เลยครับผมนะครับ ดีว่าผมเนี่ยเอะใจนิดหนึ่งแล้วนะครับเอะใจนิดนึงแล้วผมเลยมาใช้ slow เกียร์ slow ลงมานะครับแล้วมันก็หายจริงๆนะครับดีว่าเป็นเกียร์ slow เลยดึงอยู่นะครับรถรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นลงเขาต้องระมัดระวังนะครับอย่าลงหนักหน่วงเบรกหนักหน่วงนะครับเดี๋ยวเอาไม่อยู่ นะครับแนะนำเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ของผมใช้กูไก่ นะครับรุ่นอะไรนะ คิรินหรือเปล่าหรือจำไม่ได้ละมีใน YouTube ด้วยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกผมก็ใช้ของ Liqui Moly .4 นะครับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับก็ทำให้เบรกได้ดีนะครับ ก็รุ่นนี้แหละผมจำไม่ได้นะครับที่ไปเทกระจาดนะครับไม่รู้จะเป็นปิกอัพหรือว่ารุ่นนี้นะครับแต่เคยภูเก้าหลักที่ลาวนะครับนั่งกันไป5คนโทษทีนะครับตกเขาเสียชีวิตหมดเลย นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่ารถรุ่นนี้เวลาลงเขานะครับบางครั้งต้องลงมา L เนี่ยถ้าความเร็วมันไม่หยุดนะต้องพัก พักแล้วถึงขั้นให้ความเร็วมันหายไปต่ำกว่า10แล้วเดี๋ยวค่อยๆเริ่มไหลใหม่ นะครับแล้วต้องมีการจอดพักบ้างนะครับมันไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับถ้าคุณเหวี่ยงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไม่อยู่นะครับอย่างผมเนี่ยยิ่งพกน้ำหนักมาเยอะด้วยนะครับบางคนนั่ง4นะครับนั่ง4แล้วพกไปเยอะขาลงเขานะครับเกียร์ L มันเร็ว นะครับแล้วมันเหมือนกับ ผมมีความรู้สึกว่ามันขึ้น2ด้วยนะครับพอรอบมันถึงปุ๊บมันมีการตัดรอบลงแล้วก็เหมือนกับขึ้นเกียร์2ได้ด้วยนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับก็ผู้ขับขี่เขาหมดแรงนะครับนี่คาเนินเลยนะครับขึ้นไม่ไหวนะครับ ต้องหาหินมารองข้างหลังก่อนนะครับขึ้นไม่ไหวนะครับ คือเขาขึ้นด้วยเกียร์หลักไม่ได้แล้ว 2S ก็ไม่ได้แล้วนะครับไอ้ 2S 4S เนี่ยเหมือนกันนะครับเพราะเป็นเกียร์หลักนะครับ เขาก็พยายามจะกดคันเร่งนะครับมันก็กดไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาเรียกแรงบิดในรอบต่ำไม่พอนะครับ ถ้าเกิดแรงบิดในรอบต่ำมาพอมันก็ขึ้นได้นะครับ แต่นี้คือรถเดิมๆ standard นะครับ ผมก็เลยบอกให้ใช้ CL ให้ผ่านเขาตรงนี้ให้ได้ก่อน มันจะช้าหน่อยนะครับ แต่ขึ้นตรงนี้ได้ แล้วนอกนั้นก็ต้องหาจังหวะส่งเอานะครับ แล้วก็ อยู่ท้ายขบวนดีกว่า เพราะไปอยู่กลางขบวนเนี่ยถ้าข้างหน้ามันขับช้ากว่าเนี่ยนะครับ แล้วเสียจังหวะของเราเนี่ยนะครับ นั่นแหละครับ คนขับตามเนี่ยขับเป็นขบวนขบวน แล้วข้างหน้าเวลาเราขึ้นเขาเนี่ยเราต้องส่งเนี่ยนะครับ คันข้างหน้าเขาเบรกได้นะครับ สมมุติว่าเราไปตามรถที่อัตราเร่งดีรถรุ่นใหม่ๆนะครับอย่างไม่ตามรีโวเนี่ยรีโวคาเนินได้เลยนะครับ เฟืองท้ายทดเยอะนะครับ3 เกือบ4อ่ะ3.9999อ่ะนะครับเกือบ4นะครับคาเนินแล้วเดินต่อได้เลย แม้จะเป็นเกียร์ auto นะครับ ข้อเสียก็คือตรงนี้แหละครับเป็นเกียร์ auto นะครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ ไม่มีนะครับรุ่นนี้นะครับต้องเป็น 1KZ ต้องเป็นเครื่องรหัส KZ นะครับ อันนี้ถ้าเป็น auto ก็ต้องประมาณนี้ ถ้าเรารู้จักนะครับว่ารถของเราเป็นยังไงนะครับ มันก็จะขับสนุกนะครับ ก็ต้องมีการปรุงแต่ง ผมก็เสนอให้ปรุงแต่งอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของ1นะครับ น้ำมันเวลาเดินทางขึ้นเขาอย่างนี้นะครับ คุณก็ต้องเลือกใช้น้ำมันที่ดีหน่อย เกรดดีหน่อยนะครับ แล้วก็กรองอากาศนะครับ ให้ดูดได้ดีขึ้นนะครับ อะไรอีกนะครับเฟืองท้ายถ้ายังเดิมก็ได้นะครับ ถ้าคุณใส่ไอตัว ECU Shop นะครับ Super 4 นะครับ ก็สามารถที่จะทำให้รถแรงบิดดีขึ้นนะครับ ขับสนุกขึ้นนะครับ แต่ก็เปลืองน้ำมันมากขึ้นนะครับ เพราะแน่นอนครับขับสนุกขึ้นก็บี้ได้มัน ตอนนี้ผมก็ไม่มีปัญหาละขึ้นดงขึ้นดอย คานงคาเนินนะครับ กดจนท้ายปัดอะนะครับพูดง่ายๆเรื่องล้อหมุนเนี่ยไม่มีปัญหาแล้ว ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ จะเลือกใช้ Sport Rider รุ่นนี้นะครับ มีทั้งจุดดีและจุดเสียนะครับ ส่วนตัวยังชอบอยู่และใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ สนับสนุนโดย Nitto Header Turbo เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด สนใจติดต่อร้านท่อไอเสียใกล้บ้านคุณ หรือโทร 028925991 Nitto Header Turbo ร่วมสนับสนุนช่องบกวิเชษ YouTube WC TV Online เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ เสื้อยืด หมวก สติ๊กเกอร์ 4x4 ราคาย่อมเยา Line ID @BMU5647Z.